แต่เราไปฆ่ามัน ก็เป็นทุกข์เราไม่กินเนื้อสัตว์ตัวเราได้อานิสงส์นะอย่างนั้นเราไม่สร้างบาปเพิ่มไม่บาปเพิ่มเราจะมีกุศลกรรมที่ดีเนาะ จะมามาที่นี่คิดถึงมองเห็นภาพของคุณไพโรจน์นะ เจ้าของที่ที่บริจาคให้หนึ่งไร่ ไร่หนึ่งไร่เมื่อสามสิบปีสามสิบกว่าปีแล้วเนาะ สมัยนั้นไร่ละเท่าไหร่ไหมถ้าจำไม่ผิดยี่สิบล้าน สมัยสามสิบปีแล้วไร่ยี่สิบล้านเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ สงสัย ห้าสิบล้านแล้วมั้ง ห้าสิบล้าน ท่านเสียสละที่หนึ่งไร่ได้ช่วยชาวเชียงใหม่ไม่ใช่น้อยนะโอ้โหทำ เชียงใหม่ได้มาเสียสละมาจัดทำโรงบุญมังสวิรัติซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มี คุณอุปการกับชาวเชียงใหม่มากที่เราที่เสียสละที่ดินให้กับ กองทัพธรรมมูลนิธิ การกินเนื้อสัตว์มันทำให้เราก่อทุกข์ก่อภัยเนาะแต่มาเลิกกินเนื้อสัตว์มาประมาณสี่สิบปีละ ประมาณสี่สิบปีละ เออ เราสู่อะไรเห็นสัตว์เห็นหมูเห็นไก่เห็นเป็ดยิ้มกับเขาได้เพราะเราไม่เบียดเบียนเขาแล้วเนาะมันเป็นสุขในโลก ขณะหมูเห็ดเป็ดไก่เรายังไม่ ยังไม่เป็นศัตรูเรายิ้มให้เขาได้กับเพื่อนมนุษย์จิตใจเราก็ดีขึ้นเนาะสังเกตส่วนธรรมาส่วนแต่ไม่ไม่มีไม่มีศัตรูเนาะ ไม่มีศัตรูแม้เขาจะไม่ชอบใจเราแต่เราก็ มีเข้าใจเขาเนาะ แต่เขาก็ส่วนการเลิกกินเนื้อสัตว์ทำให้สุขภาพดีขึ้นดีขึ้นเนาะ ก็ อนุโมทนากับคนที่สืบต่อ ต่อมาเรื่อยๆจากรุ่นสู่รุ่นนะ รุ่นก่อนๆที่มีคนรุ่นก่อนๆก็ตายตายไปเยอะแล้วนะ แม่ใบจริงแม่อะไรอ่ะ แม่ใบจริงแม่
แม่มั่น
อะไร เยอะแยะมากจำจำได้ยมเต่งยมเต็งอ่ะ วันดีนะ
พันนี นี่ไงพันนีนี่ไงที่ดูเขียวๆพันพันนีไพโรจน์
พันดี อ่าไพโรจน์นะ รอบที่พ่อครูจำได้เออประทับใจอนุโมทนาโอ้โห สิ่งที่ท่านได้เสียสละทำให้ชาวเชียงใหม่ได้อานิสงส์ไปด้วยได้กินเลิกกินเนื้อสัตว์นะ ยิ่งมาดูวันนี้โอ้คนเต็มไปหมดเลยโอ้โหดีมากนะ ยิ่งได้รู้ว่าแจกฟรีโอ้โหยิ่งอนุโมทนานะคนที่ทำงานตรงนี้นะให้เสียสละให้กับ ให้กับประชาชน